อุ้ยไททันหนอน อุ้ย อุ้ย อุ้ยไททันหนอน อุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ย เอ้าหน้าถูมาถูมา ไททันหนอนหน้าถูมา โอ้อุ้ย อุ้ยตะวันกับภูผาเป็นไททันหนอน เฮ้ย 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 ครับ ไททันหนอน เอาลูกเอาถูเข้าไปถูเข้าไป ถูเข้าไปลูกโอ้ยกึ่งตูดด้วย เอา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  เอาไททันหนอน ไททันหนอนครับนั่นนี่ไททันหนอนไททันหนอน โอ้ยยืนขึ้นแล้ว ไหนดูสิ ไปต่อแล้วครับไปต่อแล้วจ้าไททันหนอน เอาไอ้ตัวใหญ่ไปนู่นแล้ว ตกเตียงแล้วตกเตียงแล้ว ตกเตียงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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 ตรงเตียงแล้วเฮ้ยไททันหนอนลงเตียงแล้วเฮ้ย ครับน้องๆดูนะครับเฮ้ย เฮ้ย เอาเอาเอา เอาไปแล้วครับไททันหนอนตัวเล็ก หัวก็ถู <laughs> เอาเอาเอา เอา ติดกำแพงเฉยเลย เฮ้ย ไปต่อแล้วกระดึบแล้วกระดึบแล้วกระดึบแล้ว ไปพลัง
มาเล่นพันตันเล่น
ไปต่อเอาเอาเอาไป ไถไปไททันหนอนไถไปโดนพลัง เอา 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 ไหนไหนดูหน้าหน่อยดิดูหน้า
เป็นไททันเอเลน
ไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไททันหนอนไปสุดเตียงแล้ว ลงเตียงแล้ว ตกเตียงแล้ว ตกเตียงแล้ว
ไททันหนอนวิ่งตามนี่แหละ ดูหน้าไหนนะ